สวัสดีคะ่ะทุกคนอยู่กับรสนะคะในช่องรส t ทรเวิลคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการล้างทําความสะอาดสาลายพวงองุ่นที่เราซื้อมานะคะมันจะมาในลักษณะนี้นะคะตอนนี้รถดได้มาสองซองนะคะเป็นของอาสาลายพวงองุ่นยี่ห้อขันตินะคะก็ซองหนึ่งเนี้ยนะคะก็จะมีอยู่100กรัมนะก,ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องล้างทําความสะอาดก่อนนะคะเราไม่สามารถที่จะเปิดอาแล้วก็ทานได้เลยเนาะเราต้องไปล้างทำความสะอาด สาหลายเขาก่อนเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันฟูฟองตัวนะคะถึงจะทานได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการล้างทำความสะอาดกันก่อนจะไปชมนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lost Travel ด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะค่ะทุกคนเราจะมาล้างเจ้าตัวสาหลายพวงองุ่นนะคะมันจะมีในถุงเป็นแพ็คแบบนี้เราจะใช้กรรไกรนะคะในการตัด ข้างในถุงนะคะก็จะแพคมาในลักษณะนี้นะคะน้ำหนัก100กรัมเนาะทุกคน <c oughs> เขาบอกว่าให้ตัดนะคะแล้วก็เทน้ำ <c oughs> เทน้ำออกก่อนนะคะเพราะว่าน้ำที่มากับถุงสาหรายเนี่ยมันจะมีความเค็มอยู่นะเราต้องบีบน้ำออกให้หมดนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะก็เทสใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะมันก็จะมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้บอกไม่ถูกอะ่ะ <c oughs> เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำธรรมดานะคะน้ำธรรมดาลงไปแล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะทุกคนเขาบอกว่าให้ล้างอ่า 3ถึง4รอบนะคะเพื่อล้างความเค็มมันออกไปเนาะนี่นะคะเขาบอกว่ามันจะพองตัวออกนะถ้าแช่ไปนานๆนะคะอันนี้เราอยู่ในขั้นตอนการล้างนะคะทุกคนมันจะเป็นพวงๆแบบนี้เหรอนี่เป็นครั้งแรกนะคะแล้วเราก็รินน้ำทิ้งนะคะ ก็อันนี้น้ำที่สองนะคะก็ล้างไปเรื่อยๆเนาะนี่รู้สึกว่าสาหร่ายมันเริ่มพองตัวเนาะเมื่อกี้มันเล็กนิดเดียวเองนะนะคะใช้มือยียีนะคะอ่านล้างก่อนอันนี้น้ำที่สองนะดูมันพองตัวค่ะอันนี้น้ำที่ล้างอ่าน้ำที่สามนะคะ มันพองตัวทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนใส่ภาชนะไอ้ที่ใหญ่กว่านี้นะคิดว่าเ้ยมีน้ำที่สามเทน้ำทิ้งให้หมดเนาะแล้วก็น้ำที่สี่นะคะนี่ทุกคนอ้ยสวยงามอะ่ะมันพองตัวสวยงามมากเลยเปลี่ยนมาใส่ถ้วยใหญ่ดีกว่าทุกคน นี่ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ําน้ําเย็นนะคะที่แช่ตู้เย็นไว้ลดแช่ไว้แค่นี้ไม่รู้จะพอไหมก็เทไปเราจะทิ้งไว้ในน้ําเย็นนะคะคือน้ําเย็นไม่พอนะลดจะเอาน้ําปกติใส่เข้าไปเอาให้มันท่วมประมาณนี้แล้วแล้วลดก็เอาน้ําแข็งมานะคะเราจะแช่น้ําแข็งให้มันด้วย แต่ถ้าน้ำเย็นทุกคนมีเยอะไม่ต้องใส่น้ำแข็งแล้วเนาะแต่เมื่อกี้นี่ยน้ำเย็นไม่พอลดเอาน้ำธรรมดามาปนเนาะก็เลยจะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะค่ะทุกคนเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะคะสังเกตว่าสาหร่ายมันพองตัวแบบยเยอะแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้สาหลายพวงองางนของเรานะคะที่แช่ไว้1นนาทีเนี่ยก็ได้ฟองตัวอย่างรวดเร็วนะคะตอนนี้เราจะเทน้ำออกแล้วเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคนหอมมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาทานกันค่ะเดี๋ยวเราจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะซึ่งเขาก็แถมมาในซองให้เรียบร้อยนะคะเขาบอกว่านะคะสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะคะทุกคนมีวิตามิน B1 B 2ีสองวิตามิน E นะคะประโยชน์ครบถ้วนขนาดนี้นะคะทุกคนต้องลองไปซื้อมาทานกันดูนะคะมันสวยงามอะ่ะมันเป็นเม็ดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะลองทานกันดูเราหยิบพวงขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปที่น้ำจิ้มนะคะอืมมันก็ไม่มีกลิ่นคาวอะไรนะไม่เค็มด้วยแสดงว่ารสล้างได้ดีมากอืออร่อยค่ะน้ำจิ้มแซ่บมากเลยเขาบอกว่าไม่ให้อ่า นำไปยำแบบว่าราดน้ำจิ้มลงไปเนี่ยเขาไม่แนะนำนะคะนำไปทอดผัดก็ไม่แนะนำนะคะต้องทานสดๆนะคะหยิบขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปที่น้ำจิ้มแนะนำเลยนะคะยี่ห้อนี้สาหลายพวงองุ่นขันติค่ะรสดจะทิ้งลิงก์นะคะเป็นลิงก์ที่ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้นะคะเป็นลิงก์ของเพจเฟซบุ๊กนะคะสามารถเข้าไปดูนะคะสั่งซื้อได้ทุกนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าซื้อ3ามถุงนะคะก็คือซื้อครบ300บาทเขาก็จะจัดส่งให้ถึงบ้านฟรีนะคะทุกคน